สวัสดีค่ะ มื้อนี้อิสานบ้านยายจีน ยายจีนพาลูกพาเขามาทำบุญวัด วัดห้วยลาดพี่น้อง วัดห้วยลาด เดี๋ยวยายจีนสิพาย่างชมเบิ่งงามงามพี่น้อง บรรยากาศ ที่วัดบ้านห้วยลาด สวยสวยอยู่เทิงภู อยู่เทิงภูจังหวัดเลยพี่ละพี่น้อง สวยขนาด เจ้าแม่กวนอิมเพิ่น เจ้าแม่กวนอิมก็สวยสวย เดี๋ยวยายกินสิพาย่างชมเบิ่งพี่น้องเอ้ย เจ้าแม่กวนอิม เป็นไงพญานาคอยู่หน้าวัดพี่น้อง งามงามพญานาค ผู้ใดบ่ทันได้เคยมาก็มาซะเด้อพี่น้องมาเลาะมาทำบุญมาเที่ยว เดี๋ยวยายกินพาย่างชมสถานที่สวยงามขนาด บรรยากาศสวยสวยอยู่เทิงภู พุ่นน่ะพญานาค พญานาค พญานาคใหญ่เพิ่นสร้างไว้อยู่หน้าวัดพี่น้อง พุ่นจระเข้ใหญ่ จระเข้เงินระเข้ทอง จระเข้ทองพุ่นน่ะเหลี่ยมยาบยาบอยู่พี่น้อง อันนี้จระเข้ จระเข้เงิน นี่จระเข้ทอง สวยคักสวยแน่พุ่นน่ะพี่น้อง หมู่เพิ่นก็มาเที่ยวเพิ่นถ่ายรูปชมไปศาลาใหญ่เพิ่น เพิ่นหางพญานาค สวยสวยเบิ่งพี่น้องพาไปเบิ่งปลาเพิ่นจระเข้ใหญ่เบ้ยจระเข้เงิน เบิ่งปลาใหญ่บัดนี้เฮ้ยแต่ตัวใหญ่ๆ เฮ้ยปลาทองใหญ่ <laughs> ปลาดุกยักษ์